สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการแก้เกมเช่นเคยนะคะ ทุกวันทำการเวลาประมาณสักบ่าย2โมงตรงค่ะ เรากลับมาพบเจอกันเช่นเคยนะคะ กับภาพรวมการลงทุนครึ่งวันเช้าแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เห็นความ ผันผวนเล็กๆในตลาดในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวติดตามมุมมองกัน รวมทั้งทิศทางของราคาทองคำด้วยนะคะ แถวแถว 1,915 กลับมาดูมีน้ำหนักอีกรอบนึง แต่ว่าจะเป็นน้ำหนักในฝั่งที่จะเป็นแนวต้านหรือว่าจะเป็นน้ำหนักในฝั่งที่จะเป็น รับอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดคุยกันกับคุณวรุตในช่วงเล่นกับทองเช่นเคยนะคะพูดคุยกันคุณเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะวันนี้เราเทสเสียงกันไปแล้วก่อนเข้ารายการนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมที่ติดตามบอกเรามานิดนึงนะคะว่าเสียงตอนเข้ารายการหรือว่าช่วงที่เราพูดคุยกันเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ลงมาแถว 1,915 ไปดูแล้วเหมือนกับแบบมันก็พยายามที่จะยื้อแถวๆนี้ไว้นะคะณระดับนี้เราจะมองเป็นแนวรับแนวต้านดีคะ
ครับจริงๆเรายังมองว่าระดับดังกล่าวเป็นในส่วนของโซนแนวรับนะครับถ้าราคาทองคำยังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับใกล้ๆกับระดับต่ำสุดของเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือบริเวณ 1,911 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในระยะสั้นก็ยังคงมีลุ้นที่ราคาจะ rebound หรือดีดตัวขึ้นนะครับแต่ราคาถ้าเกิดยืนเหนือระดับดังกล่าวไม่อยู่ทั้งนี้เนี่ยราคาอาจมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงครับอาจจะมีการย่อตัวลงต่อได้เห็นในส่วนของโซนแนวรับในโซนบริเวณ 1,906 ถึง 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่เรายังมองครับว่าในโซนแนวรับจิตวิทยาในโซน 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับระดับดังกล่าวน่าจะเป็นในส่วนของโซนแนวรับสำคัญครับถ้าราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมา สามารถทรงตัวหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้นะครับยังมีลุ้นที่จะเห็นการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำในช่วงสั้น นอกจากนี้ครับถ้าเราดูจากเส้น trend line หรือเส้นแนวรับนะครับสำหรับการเชื่อมระดับต่ำสุดของราคาทองคำตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับเชื่อมระดับต่ำสุดแต่ละจุดเข้าหากันเราพบว่าแนวรับดังกล่าวถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเทรนขาขึ้นของราคาทองคำอย่างชัดเจนเลยครับหากราคาย่อตัวหรือปรับตัวลงมาใกล้แล้วก็ไม่หลุดในส่วนของเส้นระดับดังกล่าวนะครับเรายังมองว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวทองคำในระยะยาวยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็น่าจะได้เห็น 1,946 1,963 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดหลุดบริเวณ 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของราคาทองคำในเชิงบวกเสียไปนะครับโอกาส หรือความหวังที่ราคาทองคำสำหรับปีนี้นะครับจะมี high ใหม่เหนือระดับ 2,075 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็จะหมดไปเหมือนกันครับสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวทำให้นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาการย่อตัวลงมาของราคาทองคำนะครับว่า จะหลุดในส่วนของกรอบหรือ trend line ในส่วนของทิศทางขาขึ้นหรือเปล่าถ้าราคายังไม่หลุดหรือยังทรงตัวในระดับดังกล่าวได้ก็จะทำให้ยังมีลุ้นการดีดกลับหรือการกลับขึ้นไปของตัวราคาทองคำว่ายังคงมี new high หรือยังคงมีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เป็นประวัติการณ์ได้อยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนในตลาดทองคำกำลังจับตาครับก็คือการประชุมแจ็คสันโฮเป็นการประชุมของเหล่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆนะครับทั้งนี้ประธานเฟดนายโจโรมพาวเวลจะมีการแถลงการในส่วนของคืนวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการส่งสัญญาณในลักษณะของการแสดงท่าทีในลักษณะของการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเอาโทษครับในการกำหนดทิศทางอัตราเงินเฟ้อซึ่งปัจจุบันเนี่ยเฟดมีการกำหนดทิศทางอัตราเงินเฟ้อไว้ที่ระดับ 2% นะครับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในครั้งที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่า พอมี เศรษฐกิจเริ่มขยายตัวหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนเงินเฟ้อใกล้ระดับ 2% เฟดก็จะมีการถอนมาตรการ QE หรือถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกไปนะครับแต่การที่เฟดจะมีการเปลี่ยนมุมมองโดยการกำหนดอัตราเงินเฟ้อให้มากกว่าระดับ 2% หรืออาจจะใช้ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยหรือเราเรียกกันว่า average inflation นะครับก็อาจจะทำให้การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในอนาคตสามารถดำเนินการผ่อนคลายนโยบายการเงินหรือการใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำรวมทั้งการอัดฉีดสภาพคล่องหรือ QE ในจำนวนที่มากกว่าครั้งที่ผ่านมาได้นะครับดังนั้นการขยับอัตราเงินเฟ้อขึ้นไปหรือว่าการเปลี่ยนการ fix rate โดยใช้อัตราเงินเฟ้อที่ 2% มาใช้ในส่วนของอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยหรือ average inflation เนี่ยทำให้มีการคาดการณ์ครับว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระบบเศรษฐกิจจะมีเพิ่มมากขึ้นดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับดังนั้น ถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจริงๆเราก็มองว่าน่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่น่าจะทำให้ทิศทางของราคาทองคำที่สวนทางกับดอลลาร์อยู่แล้วนะครับมีทิศทางกลับมาสดใสหรือมีโอกาสขยับหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้แรงๆเหมือนกันซึ่งประเด็นดังกล่าวยังถือว่าเป็นความคาดหวังของนักลงทุนในตลาดทองคำแต่ต้องบอกว่าการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็รายงานการประชุมของคณะกรรมการ FOMC ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้าคุณจอยจำได้จะเห็นว่ารายงานการประชุมของเฟดมีการออกมาปฏิเสธการใช้มาตรการในส่วนของลักษณะของการกำหนดอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะยาวหรือเราเรียกกันว่า yield curve control นะครับซึ่งการออกมาปฏิเสธมาตรการ yield curve control ก็ทำให้ตลาดคาดหวังว่าเฟดอาจจะมาใช้ average inflation หรืออัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยแทนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลที่เราเห็นก็คือพอเฟดออกมาปฏิเสธจริงๆทองคำกลับปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงเพราะว่าตลาดผิดหวังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจึงแนะนำว่าถ้าเป็นลักษณะของการลงทุนในระยะสั้นแล้วก็ไม่อยากจะแบกรับความเสี่ยงมากนักอาจจะลงทุนตามกรอบที่เราให้ไว้ก่อนก็คือเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นตามบริเวณแนวรับนะครับบริเวณ 1,900 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ใช้จุดดังกล่าวเป็นจุด stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยงนะครับแล้วก็ก่อนทราบผลการประชุมหรือถ้อยแถลงของโจโรมพาวเวลที่แจ็คสันโฮในคืนวันพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะแบ่งขายเล่นสั้นหากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นไม่ผ่านในส่วนของกรอบแนวต้านแต่ถ้าระหว่างวันเริ่มมีสัญญาณอะไรบางอย่างหรือว่ามีข่าวที่จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ถ้อยแถลงของโจโรมพาวเวลที่มีการส่งไซน์หรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างออกมาก็อาจจะสามารถถือต่อหรือลุ้นต่อได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยการประชุมแจ็คสันโฮในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักๆที่นักลงทุนยังคงใช้เป็นปัจจัยคาดการณ์ทิศทางแนวโน้มราคาทองคำในระยะถัดๆไปด้วยครับ
ค่ะ คืนพรุ่งนี้ประมาณกี่โมงคะคุณแชมป์
ครับ คืนพรุ่งนี้จะมีรายงานการประชุมเนี่ยในช่วงประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 15นะครับดังนั้นเนี่ย ก็อาจจะสามารถกลับเข้ามาจับตาดูในส่วนของถ้อยแถลงของประธานเฟดนายโจโรมพาวเวลได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกว่าเราจะทราบข่าวก็คิดว่าอาจจะ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งหรือเกือบ 3 ทุ่มนะครับ ไซน์หรือสัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถดูระหว่างการแถลงการได้ก็คืออาจจะไปจับตาดูดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือ dollar index นะครับคิดว่าดอลลาร์สหรัฐอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างชัดเจนหลังจากมีความชัดเจนต่อการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะได้ค่ะก็ติดตามกันด้วยนะคะประเด็นต้องบอกว่าก็จะมีนัยยะสำคัญกับทองคำมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าแนวรับเบื้องต้น 1,900 เหรียญก่อนนะคะแต่ว่าโอ้พอใช้เป็น time frame 4 ชั่วโมงนี่เห็นแนวรับชัดเจนเลยตรงนี้ห้ามหลุดเลย คือหลุดแล้วมันเสียทรงไปเลยนะคะแถวๆ 1,900 เนี่ย
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าดูจาก time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็เส้นแนวรับที่ตีให้นะครับ เราจะเห็นว่าการทิ้งตัวลงมาจากยอดระดับ 2,075 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาที่บริเวณ 1,862 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เส้นแนวรับตรงนี้ก็รับอยู่นะครับ ก็เกิดการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นไปถึงระดับ 2,015 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารอบที่ผ่านมาที่ราคาทิ้งตัวหรือ panic ลงมาในส่วนของเส้นแนวรับที่เป็นแนวรับระยะยาวตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเส้นแนวรับเส้นหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเหมือนกันครับ ดังนั้นหากราคาย่อตัวหรือปรับฐานลงมา เราจึงแนะนำว่าเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อดีกว่า แนวรับดังกล่าวก็ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าไปเสี่ยงหรือเข้าไปลงทุนในระยะนี้ครับ
ค่ะนี่เป็นในส่วนของทองคำมาดูกันต่อที่ Set 50 Future นะคะ ในช่วงเช้าเปิดมาก็ไหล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 ก่อนที่จะมีแรงซื้อดันกลับขึ้นมาได้นะคะ บ่ายนี้แรงซื้อนี่จะยังอยู่ไหมคะ
คิดว่าแรงเข้าซื้อของตัว S50 U20 น่าจะยังคงเป็นไปอย่างจำกัดครับ ส่วนหนึ่งยังคงต้องตามสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยมีรายงานว่าในฮ่องกงในไต้หวันก็เริ่มมีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าว ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงสะท้อนให้เห็นถึงสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยากต่อการคาดการณ์ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการเปิดเผยในส่วนของยอดขายโทรศัพท์มือถืออย่างเช่น Apple แล้วก็ โทรศัพท์มือถือยี่ห้อต่างๆ อย่างเช่น Samsung ด้วยนะครับ พบว่ายอดขายในช่วงที่ไวรัสโควิด -19 มีการระบาดค่อนข้างมากเนี่ยทำให้ยอดขายในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนมียอดขายที่ปรับตัวลดลงค่อนข้างชัดเจน ดังนั้นหลายคนมองว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรือหุ้นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือจะยังคงได้รับอานิสงส์หรือได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดค่อนข้างน้อย แต่ยอดขายสมาร์ทโฟนที่ปรับตัวลดลงอย่างชัดเจนนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นเหมือนกันว่าภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวมที่ยังคงมีทิศทางชะลอตัวลง ก็ส่งผลกระทบต่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีในส่วนของยอดขายในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นฮาร์ดแวร์หรือเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเหมือนกันนะครับ ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวก็ ยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงกลับเข้ามากดดัน ทิศทางหรือโมเมนตัมของหุ้นในกลุ่มดังกล่าวที่มีทิศทางค่อนข้างสดใสนะครับ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สถานการณ์การเมืองภายในประเทศที่มีทิศทางหรือมีสัญญาณที่กำลังร้อนแรงมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีกระแสข่าวเกี่ยวกับในส่วนของการ เป็นลักษณะของการยุบสภา หรือว่าอาจจะมีการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งนะครับ แนวโน้มหรือประเด็นดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากดดันการขยับหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นของดัชนี ทั้งนี้เนี่ยเรายังมองว่าหากดัชนีขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ไม่มีไฮใหม่เหนือวันก่อนหน้าบริเวณ 858 จุดนะครับ อาจจะยังเป็นลักษณะของการทยอยลด long position ลง หรือหากรับความเสี่ยงได้เนี่ยอาจจะเปิดสถานะขายนะครับ โดยเข้าซื้อคืนในระยะสั้น โดยใช้แนวรับระดับ 839 จุด ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าตัว S50U20 เริ่มมีการยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นนะครับ แต่พอดัชนีขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น มากๆก็มีแรงขายทำกำไรสลับออกมานอกจากนี้แล้วการปิดดัชนีของตัว S50U20 วันนี้เนี่ยแม้ว่าจะมีการดีดตัวหรือปรับตัวขึ้นในระหว่างวันแต่ช่วงท้ายตลาดก็มีแรงขายกดดันให้ดัชนีปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงจนปิดตลาดใกล้กับระดับต่ำสุดของวันนะครับ อย่างไรก็ตามครับหากดูจากการเคลื่อนไหวของตัวดาวโจนส์ Futures ในวันนี้นะครับรวมทั้งในส่วนของทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคก็มีลักษณะของการเคลื่อนไหวในแดนลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ย หาก Set 50 Index Future ไม่ได้รับปัจจัยหนุนจากปัจจัยภายนอกประเทศแล้วเรายังมองว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเห็นการย่อตัวหรือการอ่อนตัวลงในภาคบ่ายแต่การปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงหากไม่หลุดแนวรับแรกระดับ 839 จุดก็ยังมีลุ้นที่อาจจะทำให้ดัชนีพยายามทรงตัวแล้วก็ดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบ Channel หรือแนวต้านด้านบนซึ่งเป็นกรอบหรือ Channel ของทิศทางขาลงซึ่งหากผ่านไปได้หรือหากไม่หลุดแนวรับแรกระดับ 839 นะครับอาจจะทำให้เทรนหรือทิศทางของตัว S50U20 เริ่มพยายามทรงตัวแล้วก็เปลี่ยนจากทิศทางที่เป็นทิศทางขาลงหรือ sideway down เริ่มเปลี่ยนแนวโน้มหรือทิศทางมาเป็นทิศทางของการแกว่งตัวออกด้านข้างหรือว่า sideway ออกด้านข้างแทนนะครับดังนั้นเนี่ยให้จับตาแนวรับแรกระดับ 839 ถ้ายืนได้อยู่ก็อาจจะกลับเข้าไป เปิด long position เพื่อเป็นลักษณะของการลุ้นการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของดัชนีในช่วงสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะวันนี้เสียงชัดเจนค่ะ
ครับ <laughs> ครับยินดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ